สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องกวยอาเจียงพายแก้วสักใบค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะแม่แม่ อยู่กับสามสาวนะคะ บ้านกวยอาเจียงนะคะแม่ แม่ใหญ่ทองคูณอาบน้ำแล้ววันนี้ อ่าแม่ใหญ่สมใจนะคะแม่ใหญ่สมใจอาบน้ำแม่ใหญ่ทองคูณนะคะ น้องใจบุญนะคะอาบน้ำ อาบท่าวันนี้นะคะ ขอ อ่ายามเย็นๆนะคะวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อ่ะ วันนี้พาลูกชายอาบน้ำหน่อยนะคะ พายแก้วนะคะ อาบน้ำขัดตัวหล่อๆหน่อยแล้ว สบายเนื้อสบายตัวนะคะ อ่าพ่อควานอาบน้ำให้ พี่แก้วนะคะ
ครับผม ครับหน่อยเร็ว แล้ว
อ่าวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พี่พิมพ์ชนกนะคะ อ่าเอฟผลไม้มาให้น้องช้างซุ้มกวยอาเจียงนะคะ อ่า กล้วยนะคะจำนวน สิบเอ็ดถุงนะคะกล้วยหวานๆสิบเอ็ดถุง แล้วก็ หญ้าหวานๆนะคะ หญ้าหวานๆห้าร้อยคะแนนนะคะ กล้วยหวานๆอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ อาบน้ำกันหน่อยแล้วพี่แก้ว อาบน้ำกันหน่อยนะคะ <coughs> สุดหล่อซุ้มกวยอาเจียงนะคะนี่ สุดหล่อซุ้มกวยอาเจียง หล่อสุดนะคะเพราะว่า มีตัวผู้อยู่เชือกเดียวนะคะนอกนั้นเป็นช้างช้างพัง ช้างแม่พัง อ่าควานหมายมีงานไหมคะช่วงนี้
โนเลยครับ
no no comment นะคะยังไม่มีงานเลยนะคะ
หัวโนเลยก่อน
พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดนะคะมีงานนะคะ อ่าอยากได้ช้างนะคะไป
รับสมัครเจ้าภาพครับผม
แห่งานตามพิธีต่างๆนะคะรับสมัครท่านเจ้าภาพนะคะหลายอัตรานะคะ ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะคะ คิวยังว่างนะคะคิวยังว่างอยู่ อ้าวอาบน้ำหน่อยถูตัวหน่อยแล้ว โอ้ ดูเนื้อตัวนะคะดำเมี่ยมเลย อ่า โอ้โห ถูกับแท่นปูนนะคะ แท่นปูนขัดตัว
ก็ไม่ค่อยถูบ่อยครับ
ถ้าถูบ่อยมันเป็นอะไรคะ
ถลอกมันถลอกมันถลอก
อ๋อจะถลอก
เพราะว่าปูนปูนไม่เหมือนไม้
เพราะว่าเขาจะถูแรงเนาะ อืม
ผิวเขาจะบางหน่อย
อาบน้ำหน่อยเลยพี่แก้วแล้ว <coughs> อือหือ ขอขอบพระคุณพี่พิมพ์ด้วยนะคะที่ สนับสนุนผลไม้วันนี้นะคะ ส่งมาให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ส่งตรงจากช่องพลายวันชัยนะคะมาส่งถึงหน้าบ้านเลย ได้รับแล้วนะคะ อ่าน้องๆช้างในซุ้มกวยเจียงขอขอบพระคุณพี่พิมพ์ค่ะ ขอให้พี่พิมพ์สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวยวันสวยคืนนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ อ่าเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จวันนี้จะให้ควานรุ่นใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะให้ควานรุ่นใหญ่ ขึ้นขี่พี่แก้วหน่อย เป็นยังไงสิ นะคะ ควานรุ่นใหญ่จะเป็นใครเอ่ย เป็นใครไปไม่ได้นะคะ อ่า ไป เดี๋ยวให้ตามคุณปู่ไปเลย let's go อ่าต่อนะคะ ให้ ตะแกรงรถค่ะ ก็อยู่ในตะแกรงรถไง
ยาตะแกรงรถ
ตัว
โอ้ยเฮีย
ก็ตะแกรงรถเถอะล่ะ
รถนะก็ไปไม่ได้นั่นนี่
ให้ควานรุ่นใหญ่ขี่ช้างนะคะ อันนี้ก็เป็นหญ้าจากพี่พิมพ์นะคะ จำนวนสามสิบมัดนะคะขอขอบพระคุณนะคะ ให้กับ ซุ้มพี่พลายแก้วนะคะน้องใจบุญ อ่าออกเดินน้อยนะคะ โอ้คุณปู่บอกว่าสูงมาก อ่ะกินกล้วยเติมพลังหน่อย โอ้โห กล้วยเติมพลังนะคะขอบคุณกล้วยหวานหวานหญ้าหวานหวานนะคะ โอ้โหเต็มปากเลยพี่แก้วเอ้ย เต็มปากเลยลูกชาย ขอบคุณนะคะขอบคุณหญ้าหวานหวานกล้วยหวานหวานนะคะจากพี่พิมพ์ชนกคนสวยนะคะ อ่า ขอบคุณพี่ชนกคนสวยนะคะที่ สนับสนุนหญ้าหวานหวานกล้วยหวานหวาน
ชวนเจ้ามานะ
ให้กับน้องช้างนะคะซุ้มกล้วยอาเจียงนะคะ อ่าคุณปู่จะพาออกเดินเล่นหน่อยนะคะ ออกกำลังกาย
ในรอบกี่เดือนคุณปู่ไม่ได้ขี่ โอ้หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้ววันนี้ให้คุณปู่ขี่บ้าง
สูงปรี๊ดเลย
อ่าวันนี้ให้คุณปู่ขี่พี่แก้วบ้าง จะบอกว่าคุณปู่มีของดีเด้คุณปู่ขี่ได้ทุกเชือกนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเชือกไหนเนี่ยคุณปู่ขี่ได้หมดเลยนะคะ อ่าพ่อใหญ่พายแก้วพายงาม ปู่บอกได้หมดนะคะได้หมด
ชิวชิวชิว
ชิวๆเลย อ่า เดินไปเรื่อยๆค่ะทุกท่าน
ดูลูกสมุนครับ
โอ้ลูกสมุนเดินตาม
ลงลงลง โอ้ลง
ไปเลยค่ะ ตามคุณปู่ไปเลยค่ะพี่แก้วด้วยนะคะ
โอ้ พี่แก้ว เป็นจังไดพี่แก้ว โอ้
มีการมีงานก็ติดต่อมาเด้อท่าน เอฟ ซี เอ้ย
<laughs> ดูนะครับโอ้ยตานานเลย ก็ปีนี้รู้สึกว่าพี่แก้วจะ อ่า เนื้อตัวนี่ อวบอิ่มเหลือเกินนะครับแล้วก็ความสูงก็ใช้ได้เลยนะครับนี่สูงมากเลยนะครับ ปีนี้ก็ สิบเก้าปีนะครับเดือนพฤศจิกายนนี่ก็สิบเก้าปีนะครับ อืม โอ้ท่าเดิน ใส่หางอย่างสวยเลยครับ เอฟ ซี ว้า โอเคครับผม ก็บรรยากาศ ยามเย็นนะครับ ดูนะครับ สวยนะครับ แต่ว่า มืดมาแล้วครับ อันนี้ก็หลักฐาน วันนั้นนะครับนี่ ที่แม่ ช้างทำหลุดเสียหายครับวันนั้น นี่ครับ มืดมาแล้วนะครับนี่ โอ้จะหนักหรือจะเบาครับวันนี้ ก็อย่ามีลมก็พอนะครับ มืดมาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอคุณปู่อยู่ตรงนี้นะครับ มาแล้วครับ เอฟ ซี ดูนะครับ ดูฝั่งนี้ โอ้โห ดูนะครับ มืดฟ้ามัวดินครับผมนี่ครับฝั่งนี้ครับ โอ้โห บรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่พี่แก้วก็กำลังเดินมานะครับ กับคุณปู่ อืม โอ้โหลงมาแล้วนะครับ ไอ้หนุ่มก้านยาวของเรา ช่วงนี้ไม่ค่อยช่วงนี้ไม่มีงานนะครับ ก็รับสมัครเจ้าภาพนะครับ พาพี่แก้วออกงานหน่อยนะครับ ว่างเลยว่างยาวๆเลยครับ เออ ดูนะครับ ก็ดิ่งไป เออเมนกัวเท่าพี่เลย ครับ เออ อย่างเท่เลยครับคุณปู่
สวัสดีเร็วสวัสดีซีเร็ว ด้วย
อ่าเดินไป โรงเรียนเลยจำไม่จำกันวันนี้
เออ
วันนี้นะคะ ควานหมายกับคุณปู่นะคะพา เจ้าลูกชายพลายแก้วนะคะ ออกเดินเล่นหน่อยนะคะเดินเล่นอ้อมบ้านยี่สิบหลังเลยนะคะ อ่าเดินไปเดินมาฝนตั้งเขาจะตกอีกแล้วนะคะมืดมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้ววันนี้ฝนอีกแล้วจ้า อ่ามาถึงให้รางวัลหน่อย ให้รางวัลด้วยกล้วยหวานๆนะคะ อ่ากล้วยหวานๆจากพี่พิมพ์ชนกนะคะขอขอบคุณพี่พิมพ์นะคะ กล้วยอ่าพันหนึ่งร้อยคะแนนนะคะหญ้าห้าร้อยคะแนนนะคะส่งตรงถึงหน้าบ้าน
บายพี่พิมพ์เอ้ยบายบายอยู่ไหน
คิดถึงไหมปู่
คิดถึงแล้วเนาะ
คิดถึง
เคยพูดกันเคยรักกันจน
<laughs> อ่าคุณปู่
ไม่เห็นโทรมาหาเลยมันนี่
คุณอ่าคุณพี่พี่พิมพ์คะปู่กับย่าบอกว่าคิดถึงนะคะไม่รู้หายไปไหนนะคะ อ่า ปู่กับย่าบอกว่าคิดถึงนะคะควานหมายกับ อาพึ่งก็คิดถึงนะคะ
ครับผม
อ่าวันนี้ก็พาลูกชายออกเดินนะคะก็ขอขอบพระคุณอ่ากล้วยหวานๆหญ้าหวานๆนะคะให้กับช้างซุ้มกวยเจียงนะคะ อ่าพี่แก้วน้องใจบุญแม่สมใจแม่ทองคูณนะคะขอบคุณนะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะคะพี่แก้วขอบคุณหน่อยแล้ว
ครับสวย
อ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณแม่ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝนจะตกแล้ว